เอาโรตีให้วีนาด้วยค่ะ เอาโรตีให้วีนาด้วยค่ะ
ชอบมาก ก่อนจะเอาใครไปด่าเล่นๆน่ะ จีน่าว่าใจเขาใจเราค่ะ เพราะจีน่าเองเป็นคนที่ไม่ได้จะออกมาพูดเหยียดหรือพูดอะไรใครอยู่แล้ว ก็งงเหมือนกัน ฉันกินโรตีมาตั้งแต่เด็ก ฉันโตมากับโรตีกับแกงมัสมั่นทำไมจีน่าต้องบูลลี่ เข้าใจปะถ้าจีน่าทำจีน่าจะออกมาศิโรราบเลยเว้ย
พูดเอาโรตีให้วีนา อุ้ยปล่อยไปเถอะครับ อย่าไปสนใจเลย อย่าไปซีเรียส เราเดินทางมาไกลมากแล้ว อย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่า
ทำเอาแฟนคลับของสาววีนาปวีนา Missuniversethailand ปี 2025 เกิดอาการไม่พอใจกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่มีคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่สาวจีน่าเดอะเฟสหรือว่าจีน่าวิรายากำลังจะทานโรตีนะคะ แล้วก็มีคนเอ่ยชื่อของวีนาตอนที่กำลังจะยื่นโรตีค่ะให้กับจีน่าโดยก็พูดขึ้นมาว่าเอาโรตีให้วีนาด้วยค่ะ โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ งานนี้หลายๆคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางส่วนค่ะก็มองว่าคนที่พูดเป็นผู้จัดการส่วนตัวของสาวจีน่าหรือเปล่า และการพูดแบบนี้ถือเป็นการเหยียดวีนาไหม แต่ว่าทางด้านแฟนคลับของวีนาเองนะคะ บางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเข้าใจแหละ ว่าไม่ใช่ตัวของจีน่าที่เป็นคนพูดเอง ที่ดราม่าก็คือคนที่พูดในคลิปนี้แหละค่ะ ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมานะคะ ในโลกออนไลน์ ทางด้านของสาวจีน่าเองก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้โดยทันทีค่ะ โดยฝั่งของจีน่านะคะก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนพูดคำนี้ และคนที่พูดก็ไม่ใช่ผู้จัดการของเธอค่ะ และการพูดคำว่าโรตีก็ไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดใดๆทั้งนั้น และถ้าตนเป็นคนที่ผิดจริงก็พร้อมจะออกมายอมรับผิดอยู่แล้ว ขอให้แฟนนางงามแล้วก็ชาวเน็ตอย่านำทัวร์มาลงกันอีกเลย เดี๋ยวยังไงเราไปฟังสาวจีน่าค่ะชี้แจงถึงเรื่องนี้กันเลย
ก่อนจะเอาใครไปด่าเล่นๆน่ะ จีน่าว่าใจเขาใจเราค่ะ เพราะจีน่าเองเป็นคนที่ไม่ได้จะออกมาพูดเหยียดหรือพูดอะไรใครอยู่แล้ว ไม่ใช่ลักษณะนิสัยเลย ถ้าใครที่ติดตามจีน่าไม่ใช่ลักษณะนิสัยจีน่าเลย เพราะว่าด้วย nature จีน่า ไม่ได้เป็นคนพูดถึงบุคคลที่สามในคลิปของตัวเองอยู่แล้วเลย ไม่ใช่ nature ที่จะมานั่งพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเองเลยอะแล้วที่โมโหสุดคือเอาจีน่าไปด่าใช่ปะแล้วถ้ามันเป็นจีน่าพูดจริง ๆ แล้วด่าเนี่ยจะไม่โกรธจะไม่รู้สึกเสียใจเลย แต่สิ่งที่เสียใจอยู่ตอนนี้คือกูไม่ได้พูดไงแล้วกูไม่ได้ทำกูไม่ได้รู้สึกอะไรกับประโยคนั้นเพราะว่าโฟกัสอยู่ตรงนี้ กำลังทำงานอยู่ เข้าใจปะคนในด้อม 15,000 คนไม่มีใครว่าเธอเลย ว่าแต่คนพูดอันนี้ขอบคุณด้วยจริงๆขอบคุณมากๆที่เข้าใจกันจริงๆขอบคุณจริงๆเธอเพราะว่าเอาพูดจริงจีน่าก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบพูดจาอะไรอย่างเงี้ยใส่หรอกนึกออกปะแล้วก็ เอ็นดูอ่ะอยากเธอหลังจากเนี้ย ใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่เลยดราม่าได้เลยแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่า อย่าทำให้เขาเรียกว่าอะไรอย่าทำให้เมนหรอเขาเรียกเมนปะ อย่าทำให้เมนตัวเองอ่ะดูแย่ในสายตาใครเลยถ้าเป็นติ่ง ปลอมก็หยุดดีกว่าเพราะว่าการที่แบกความหวังสายสะพายไทยทั้งประเทศอ่ะมันเครียดแล้วเว้ยมันเครียดแล้วเว้ยจริงๆ อย่าไปทำให้ชีต้องมีเรื่องเครียดอะไรไปมากกว่านี้เลยฉันก็เป็นคนที่อยากได้มงสามเว้ย พูดตรงเชียร์ทุกปีดูทุกปีตื่นมาดูตลอดเพราะฉันอยากได้มงสาม
จริงแล้วเราก็นั่งเชียร์นั่งดูกันอยู่
ทำยังไงก็ได้ให้วีนาได้มงสามกลับมาแค่คิดแค่นี้ก่อนได้ปะแล้วหลังจากชีกลับมาแล้วจะได้ไม่ได้อ่ะค่อยว่ากันอีกทีนึง ฉันขอแค่นี้เลยอ่ะขอแบบเธอผลักดันเมนของเธออ่ะไปให้ได้ไกลที่สุดทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบ ให้เขาได้มงสามมาให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ คือเอาเงี้ยฉันขอนะ ในฐานะที่เป็นคนที่อ่ะตอนนี้ฉันได้มาชิมลางการโดนติ่งละ ฉันได้ชิมลางการโดนติ่งโดยที่ฉันอะไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้สนใจสิ่งนี้เลยไม่ได้อยากจะพูดถึงใครเลยแต่ฉันโดนแล้วฉันขอเป็นหนึ่งคนที่ออกมาบอกว่า
ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ทุกคนยุติทุกเรื่องเถอะและทำยังไงก็ได้ให้มงสามมันมาที่ประเทศเราให้ได้จริงๆสักทีนะแบบช่วยเป็นกำลังใจให้ชีไปก่อนหยุดเรื่องดราม่าเธอมันซึมเศร้ากันได้เลยนะไม่ใช่หมายถึงจีน่านะหมายถึงวีนาสิ่งที่ชีโดนอยู่อ่ะมันซึมเศร้าได้นะ ทำไม่ดีพูดในสิ่งไม่ดีเหยียดคนบูลลี่คนจีน่าจะออกมายอมรับเองนี่คือ nature จีน่าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่สิ่งนี้จีน่าไม่ได้ทำพอจีน่าไม่ได้ทำอ่ะจีน่าสามารถที่จะ มันก็ต้องเป็นเรื่องของความถูกต้องถ้า กระดาษไปถึงใคร
ไม่ใช่แล้วเราจะบูลลี่ทำไมเราก็มีเชื้อสายของเราอยู่แค่เหมือนกัน
ใช่แม่จีน่าก็เป็นอิสลาม
อืม อืม
ก็งงเหมือนกันฉันกินโรตีมาตั้งแต่เด็ก ฉันโตมากับโรตีกับแกงมัสมั่น ทำไมจีน่าต้องบูลลี่เข้าใจปะ ทำไม จีน่ามีสติดีนะที่ไม่ใช่โดนอีพวกนี้ค่ะคือจีน่าแยกแยะถ้าจีน่าทำจีน่าจะออกมาซีโรราบเลยเว้ยแต่จีน่าไม่ได้ทำ แล้วก็เลยงงว่าทำไมถึงทำไม่น่ารักกับจีน่า ทำไมมันถึงไม่เป็นการเห็นใจกัน เห็นใจกันหน่อยไหมใครจะอยากดราม่าใครจะอยากแล้วด้วยนิสัยจีน่า FC จีน่าทุกคนรู้ดีจีน่าไม่ใช่คนที่มานั่งบูลลี่มานั่งเหยียดคนมานั่งพูดจาอะไรไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ทั้งวีนาและจีน่า แย่ไปกว่านี้เลยแล้วก็เรื่องของผู้จัดการจีน่ารับประกันตรงนี้เลยให้รถชนจีน่าตายเลยก็ได้วันนี้เดี๋ยวจีน่าจะออกไปกินข้าว มันไม่ได้ไปด้วยค่ะคุณอูมไม่ได้ไปด้วยอย่าเอารูปมันไปแขวนเพราะถ้าอูมฟ้องเหมือนที่จีน่าทำ จบนะ
ขณะที่ทางฝั่งของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลเองนะคะก็มีการทราบถึงเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็มีคนค่ะเข้าไปถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นโดยบอสเองก็บอกนะคะว่าอย่าไปซีเรียสเลยเราเนี่ยเดินมาไกลแล้วอย่าไปสนใจหรือว่าใส่ใจเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะท่ามกลางชาวเน็ตแล้วก็แฟนนางงามนะคะที่แห่เข้ามาชื่นชมทัศนคติของบอสและมองว่าบอสเนี่ยสอนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ที่คลิป พูดเอาไว้ พูดเอาโรตีให้วีนาอุ้ยปล่อยไปเถอะครับอย่าไปสนใจเลยอย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอย่าไปหลงตามเขา เราเดินทางมาไกลมากแล้ว เรามีสิ่งที่ดีที่สุดในวงการนี้เขามีคือ ทั้งแกรนด์และยูนิเวอร์สพอแล้วอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่าทุกคนก็เขาก็อยากมีเขาก็อยากแบบดักอยากได้แสงอยากอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปสนใจ สนใจทำไม